ผู้โชคดีที่ไม่เคยดีพอ อยู่ใกล้ๆกันแต่เธอไม่เคยจะหันมามอง สวัสดีค่ะกิฟนะคะจากช่อง EasyGroove Channel นะคะ วันนี้นะคะกิฟก็จะมาสอนตีคอร์ดกันในเพลงที่มีชื่อว่า ผู้โชคดีนะคะของ nine by nine นะคะ เพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะคะที่คนขอกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ก็ลองไปฟังแล้วก็น่ารักดีนะคะ ก็เลยอยากเอามาสอนตีคอร์ดนะคะ ก่อนดูนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe นะคะ ที่สำคัญนะคะต้องอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสอนกีตาร์ใหม่ๆจากกิฟทุกสัปดาห์นะคะ ส่วนใครที่กดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กิฟกันด้วยนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะกิฟก็จะเลือกใช้เป็นคีย์ของผู้หญิงนะคะ ถ้าน้องๆผู้ชายมาเล่นนะคะ ก็แนะนำนะคะว่าให้ถอย capo มาที่ช่องที่สองนะคะ จะได้เสียงตามเพลงต้นฉบับนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคอร์ดแรกคอร์ด C นะคะ นิ้วชี้อยู่ที่สายที่สองช่องที่หนึ่ง นิ้วกลางอยู่ที่สายที่สี่ช่องที่สอง แล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สายที่ห้าช่องที่สามนะคะ ต่อมานะคะคอร์ด D minor นะคะ นิ้วชี้อยู่ที่สายที่หนึ่งช่องที่หนึ่ง นิ้วกลางอยู่ที่สายที่สามช่องที่สอง แล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สายที่สองช่องที่สามนะคะ ต่อมานะคะคอร์ด F นะคะ ในที่นี้เราไม่อยากจับคอร์ดทาบเราสามารถใช้ F major เซเว่น แทนได้นะคะ โดยที่เราจะใช้นิ้วชี้อยู่ที่สายที่สองช่องที่หนึ่ง นิ้วกลางอยู่ที่สายที่สามช่องที่สอง แล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สายที่สี่ช่องที่สามนะคะ ต่อมานะคะคอร์ด A minor นะคะ นิ้วชี้อยู่ที่สายที่สองช่องที่หนึ่ง นิ้วกลางอยู่ที่สายที่สี่ช่องที่สอง แล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สายที่สามช่องที่สอง ทันกันไหมคะ พูดเร็วไปนิดนึง ต่อมานะคะคอร์ด G นิ้วชี้อยู่ที่สายที่ห้าช่องที่สอง นิ้วกลางอยู่ที่สายที่หกช่องที่สาม นิ้วนางอยู่ที่สายที่สองช่องที่สาม แล้วก็นิ้วก้อยอยู่ที่สายที่หนึ่งช่องที่สามนะคะ ต่อมาคอร์ด E minor นะคะ นิ้วกลางอยู่ที่สายที่ห้าช่องที่สอง นิ้วนางอยู่ที่สายที่สี่ช่องที่สองนะคะ สำหรับ pattern ของเพลงนะคะ กิฟก็จะให้เล่นเป็นแบบดีดลงอย่างเดียวนะคะ โดยที่เราจะนับเป็น หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ มันจะเป็นโน้ต แปด โน้ตอะค่ะ ในหนึ่งห้องจะดีดลงทั้งหมด แปด ครั้งนะคะ โดยที่เราจะนับเป็น หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ ทีนี้นะคะ เวลาเล่นนะคะ ให้เราจะใช้วิธีการคุมน้ำหนักมือนะคะ โดยที่เราจะเล่นเสียงดังเฉพาะ ตัวเลขหนึ่งและของสองแล้วก็สี่นะคะ เดี๋ยวกิฟจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าตรงไหนที่จะเป็นเสียงดังนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองเล่นคอร์ด C ไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับ pattern นี้นะคะ สาม สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่และ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่ง สอง สาม สี่ โดยที่ pattern นี้นะคะจะเป็นเท่ากับหนึ่งห้องนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นท่อน verse เปล่าๆไปพร้อมๆกันดูนะคะ โดยที่จะเป็นท่อน verse นะคะจะแบ่งคอร์ดเป็นคอร์ด C หนึ่งห้อง D minor หนึ่งห้อง แล้วก็ F major เซเว่น อีกสองห้องนะคะ มาลองไปพร้อมๆกันดูนะคะ สาม สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่และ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  เวลาเล่นนะคะ จังหวะจะเร็วและก็กระชับกว่านี้นะคะ เดี๋ยวกิฟจะลองเล่นแบบจังหวะปกติให้ฟังนะคะ สาม สี่ อาจจะดูไม่ค่อยดี อาจจะดีไม่ค่อยพอ เลือกชายในฝัน ฉันไม่ได้ไปต่อ จะมีเพียงอย่างเดียว คือฉันที่ฉันชอบ การที่อยู่ตรงนี้ ได้บังเอิญอยู่ใกล้เกินกว่าคนไหน ที่ได้อยู่ใกล้เธอ ได้มาอยู่ข้างๆเรากับอยู่ในฝัน ที่ต้องตื่นเสมอ ฉันคือผู้โชคดีที่ไม่เคยดีพอ อยู่ใกล้ๆกันแต่เธอไม่เคยจะหันมามอง ถ้าฉันจะเปลี่ยนจากคนที่อยู่ใกล้ เปลี่ยนไปเป็นคนหนึ่งที่ใช่ ต้องทำยังไงบอกทีได้ไหมให้ฉันโชคดีพอ เพราะฉันนั้นเฝ้ารอ วันนั้นที่ดีพอ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็อาจจะร้องผิดๆถูกๆไปบ้างนะคะ ยังไงก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางในการเล่นนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กิฟกันด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อยากให้สอนเพลงอะไรเพิ่มเติมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะคะ หรือจะคอมเมนต์มาพูดคุยกันในเรื่องของกีตาร์ก็ได้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ